สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคน วันนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ วันนี้มาสิพามาเบิ่ง โอ้ แดดเปรียบตาแล้ว พาแปลงเบี้ยสตรอเบอรี่นะครับมื้อนี้ ฉีดยาครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง ข้างหลังเห็นบ่ครับ นี่ เบี้ยสตรอเบอรี่ครับ กำลังใหญ่แล้ว อีกจักหน่อยก็ประมาณอีก 3 อาทิตย์ครับพี่น้อง อีก 3 อาทิตย์ก็สิได้ดำแล้วครับ ก็สิได้ดกเบี้ยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งชัดๆ นะครับ นี่คือเบี้ยสตรอเบอรี่ครับ เริ่มงามคักแล้วครับพี่น้อง ฉีดยาครับผม กำลังฉีดมาสองเครื่อง กำลังย่างลงมาแล้วครับ ใส่เครื่องพ่นครับ เครื่องสะพายเป้ จะเป็นเครื่องใหญ่ กำลังลงมาแล้วครับ กำลัง เบี้ยสตอกำลังงามแล้วครับพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิได้ดกเบี้ยแล้ว แล้วก็สิได้ดำมันครับ กำลังงามแล้ว เขียว เพราะว่าใส่ปุ๋ย ยิงปุ๋ยซุมื้อครับ ปุ๋ยอยู่ถังพุ่น สีดำพุ่นครับ คนกำลังพายลงมาแล้ว กำลังลงมาแล้วครับ สองคนครับ คนไทย สองเครื่อง เครื่องสะพายเป้ เครื่องใหญ่ เครื่องสตินครับ โอ้ คักแต่ว่าใหญ่ก็ได้ จากที่เติมยาแล้วก็เตรียมออกอีกครับ เครื่องสติน กำลังพ่นไปแล้ว ฉีดนี่คือฉีดทีละครึ่งครับพี่น้อง ฉีดไปทีละครึ่งครับ แล้วก็วนกลับมาก็มาฉีดฝั่งนี้ ครั้งหนึ่งนี่ได้อยู่สองร่อง แต่ว่าให้วนรอบละร่องละสองรอบครับ วนไปแล้วก็วนกลับมา แล้วก็มาเข้าร่องพี้ แล้วก็วนแล้วก็แล้ว ครั้งหนึ่งได้สองร่อง แต่ว่าเฮ็ดร่องละสองรอบครับ เพราะว่าเบี้ยมันหนาแฮงแล้ว เบี้ยงามขนาดเลยครับ แปลงเบี้ยสตรอเบอรี่ครับ ของอิสราเอล อยู่ภาคกลางตอนบนครับ หลายเลยครับเบี้ย ก็งามอยู่ครับเบี้ย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นไปฮอดพู้น มันก็สิวนกลับลงมาบัดนี้ เพิ่นสิมาข้างนี้ เพิ่นก็สิลงข้างนี้ครับ ลงอีกข้างหนึ่งทางนี้ เพิ่นกำลังวนกลับลงมาแล้ว เป็นยาบำรุงครับ เป็นคล้ายๆ ฮอร์โมน ปุ๋ยทางใบแหน่ ประมาณนี้แหละ แดดฮ้อนครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ได้ 6 โมงกว่าสิทุ่มละ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคน ไปแล้วครับ